มาตากผ้าตากผ้ากันเฮา ยังแดงอยู่สับก่อน ตากผ้านะจ๊ะตากผ้านะจ๊ะ ตากผ้าตากผ่อนกันเด้อผ้ากระเพียว พร้อมนะคะ เปิดพัดลมจังหน่อย ลืมซื้อน้ำอะไรมากิน <coughs> ลืมซื้อน้ำครกมากินสักขวดหนึ่ง ทีนี้ตากแบบนี้เลย ไม่ต้อง <coughs> ลืมซื้อน้ำครกครกมากินสักขวดหนึ่งลืมไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาซื้อมัน อยากกินอันยังก็กินไปกินไปกินไป สวัสดีทุกคนจ้า ที่ตัวย่างด้วยนี่ ตามมันนี่สิละเฮา มันไม่มีแดด อันนี้อันนี้ไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อน ชื่อมานี่ไม่ได้เรื่องได้แล้ว โละ เรอะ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  ตากผ้า ตากผ้าไม่มีแดดนะครับ มาบ้านนี่ก็ต้องมาซักผ้าตาก แต่ตากอย่างเดียวไม่ซักดอก เมื่อเช้านี้พี่เขา พี่เขานี่ ชักเอง เราก็เป็นแผนกตากนะคะ ซักของเขาเอง เราก็เป็นแผนกตากนะคะตากนะคะ ของในนี้ ตากแบบตากอย่างนี้เนี่ย จะได้ง่ายขึ้น เราไม่มีเวลา ลืมซื้อน้ำขวดมากินจักหน่อยนะบางทีมันอยากกินเนาะ บ่แม่นอะปกติเขาบ่กินอยู่แล้วไง น้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่น้ำอย่างนั้นบ่ค่อยกินไงบางทีมันนึกอยากนะ นึกอยาก ถ้าไปอยู่บ้านพุ่นน่ะกินอยู่ อยู่บ้านนี่บ่ค่อยกินหรอก อยู่บ้านนี้มันบ่ค่อยอยาก วันนี้วันเสาร์เนาะ ค่อนข้างจะเงียบหน่อยนะวันเสาร์เนาะ วันนี้ก็เว้าอยู่ผู้เดียวนี่แหละ นะคะ พูดอยู่ผู้เดียวนี่แหละก็อยาก เดี๋ยวกัน เบิ่งเบิ่งเสือก่อนเสือมันมีกี่ถุง ค่อย ค่อยก็ค่อยก็เว้าของค่อยอยู่ผู้เดียวนี่แหละ ค่อยก็เว้าของค่อยผู้เดียวนี่แหละเพื่อนๆเอ้ย ค่อยก็เว้าของค่อยอยู่ผู้เดียวนี่แหละแมวค่อยก็ไปนอนหมดแล้ว นะคะ แมวไปนอนเองเมงเองเมงแล้ว เพิ่นซื้อเสื้อมาแล้วดิ เสื้อแล้วมันคนละไส้กัน เสร็จไงนี้ ดีไม่ใช่เหรอเพิ่นวะว่าข่อยบ่มัก สีอื่นก็เป็นตาล สีดำ สีดำใส่กางเกงยีนก็สวยดี แม่นบ่ คนโตใหญ่มันต้องใส่เสื้อตัวใหญ่เนาะ นี่มันโตน้อยเนาะ วันวันนานวันดานดันดาน เบิ่งดูเสื้อผ้ามันมีกี่ตัว แอนแอนแอน เท่ากับมีสองบ้านนี่นะเพื่อนๆในนี้นะ เท่ากับคนสองบ้านนี่นะ บ้านนู่นเนี่ยบ้านนี่เนี่ย คนสองบ้าน สองคนเนี่ย พี่เขาก็คอย ไปมาไปมากันอยู่นี่แหละเพลินเลย แต่เขาไปไปมามามันมันมันบ่ไหวมันเมื่อย ไปนอนอยู่บนเลยสบาย นอนอยู่บนเลยเขา ที่ตัวยาว นะคะ ขาวขาวขาว สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าใครนะ เดี๋ยวก่อนนะอ่านกันเด้อ ทองสุขสวัสดีครับแวะทักทายให้กำลังใจด้วยครับจ้าขอบคุณค่ะคุณทองสุขได้ได้ทำ YouTube ไหม คุณทองสุขได้ทำไหมถ้าทำแล้วเจนนี่จะเข้าไปตาม ได้ทำบ่ ได้ทำไหมคะ ทำแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปตามนะคะ คุณทองสุข เขียนบอกมาด้วย ทำหรือว่าไม่ได้ทำคะ หรือว่าเล่นเฉยๆ เดี๋ยวจะเข้าไปติดตาม นะคะ ทำหรือเปล่าจ๊ะ จะทำ YouTube บ่ ทำกระบอกเด้อ ถ้าทำกระบอกเด้อ นี่นี่ฉันเข้าไปตามเจ้าเด้อ เพื่อนๆตากผ้าเสร็จแล้วเด้อ อีกสักพัก ทีนี้ก็จะขายของ แต่ว่าจะทำไอ้นี่ก่อนไมโครโฟนก่อน ไอ้นี่บ่สลาดนะนี่นี่บ่คิดไง ถ้าว่าไม้ตัวหนึ่งมันเสียเขาก็ใส่ตัวหนึ่งเนาะ เสียงหยัง เสียงมันรถจอด จ้าว่าไงจ้า